ชื่นใจมากครับ ตึกจีนครับ <laughs> ครับผมซึ่งเอ่อยังไงปีปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาอะไรแปลกใหม่มาให้ทุกคนได้ดูครับผมก็ทุกคนน่าจะรู้สไตล์แบมแบมอยู่แล้วครับคือไม่อยากอยู่อยู่กับที่เดิมนะครับผมแล้วก็หมอดูบอกว่าปีหน้าต้องให้ลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะ ผมก็ต้องลองดูครับผมผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันหมอดูเขาบอกอะไรมาหลายอย่างผมก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันครับผมก็ขอให้ปีหน้ามันราบรื่นทั้งตัวผมแล้วก็สำหรับอาเซ่ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับแล้วก็ปีนี้อาจจะไม่ได้เคาน์ดาวน์ด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวผมก็เอ่อขอยืม อ่าโอกาสนี้เป็นการอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะบินกลับไปเกาหลีไปใช้เวลาครอบครัวแล้ว ครับ
โอเคขอบคุณจ้าแบมลูก
โอเค ได้ครับผม Happy New Year นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
เสิร์ฟ insert
insert นะครับ
แต่ปีหน้าดวงดีใช่ไหมคะแบม
อะไรนะครับ
หมอดูบอกว่าดวงดี
รอเซอร์ไพรส์เธอเลย
เขาบอกว่าดีมกรากุมภาครับแล้วมันต้องมันต้องไปที่ใหม่ถึงจะดีอ๋อนี่บอกเลิกหมอดูด้วยเหรอแต่ผมก็ไป ผมก็ผมผมไม่ได้ไปดูแบบหมอจริงๆอะผมดูก็ตามในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะดูราศีเมษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่ง เขาบอกว่า ไอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับผม พระเจ้าแห่งความสำเร็จอะ ก็จะปล่อยมือผมปีหน้าอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบอ๋อ นี่ปีหน้าควรทำอะไรดีเนี่ย ไม่รู้ผมก็กลัวครับผมก็ขอให้มันไม่เป็นอย่างนั้นครับ <laughs> ได้ครับผม
แบมถ่ายรูปก่อนนะลูก
ได้ครับถ่ายรูปนะครับผมได้ครับได้ครับ
ถ่ายรูปก่อนนะลูกแป๊บนึง เอาแบมพี่หนุ่มก่อนลูก
ครับ ขอบคุณมากนะครับผม
อ่าแบมอีกทีลูก
อาได้ครับผม
แป๊บแป๊บนึงขอถ่ายรูปแป๊บนึงอ่ะแบมอีกทีลูก
ครับตรงกลางด้วยนะครับ
อ่ะตรงกลางก่อนลูกอ่ะแบมไล่มาเลยก็ได้ลูกจากฝั่งนู้นไล่มาเรื่อยๆนะครับ
อ่าฝั่งนี้นะครับผมได้ครับ
อ่ะแบมค่อยๆไล่มาลูก
ค่อยๆไล่มาลูก
ตรงกลางนะครับผมได้ครับ
อ่ะ แบมจ๋ามองอันนี้หน่อยนะจ๊ะโอเคจ้าแบมโอเค
ได้ครับผม
ไล่เลยลูกไล่ไปได้เลยลูก
ตรงกลางข้างล่างนะครับได้ครับ โอ้ยเขาอ้อนจังเลย <laughs> โอเค
เออก็
อ๋อได้เลยครับ โอเคขอบคุณมากนะครับผมได้ครับ